AI เป็นส่วนที่มาช่วยในการเรียนการสอน และก็ช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้เร็ว การพัฒนาทางด้าน AI นี่พัฒนาไปมาก ด้านหนึ่งเป็นการฝึกเรียนรู้ ขณะเดียวกันก็เป็นการก้าวทันของความเปลี่ยนแปลง ในทางแพทย์จีนเนี่ยมันจะมีรายละเอียดบางอย่าง AI แทนไม่ได้หมด ในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเราใช้หลักการวินิจฉัยด้วยกัน 4 ด้านด้วยกัน ด้านที่ 1 คือการใช้การมอง อันที่ 2 คือใช้การถาม การดม การฟัง แล้วก็การจับชีพจรเป็น 4 อย่างด้วยกัน เราจะรู้ว่าคนไข้มีภาวะเสียสมดุลอย่างไรเนี่ยเราใช้หลักการนี้ 4 อย่าง เรียกว่าเป็นการใช้ High Touch Low Tech หมายถึงใช้ความสัมผัสของแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยเป็นหลัก ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าการพัฒนาทางด้าน AI นี่พัฒนาไปมาก ประเทศจีนเองก็มีการพัฒนา AI มาใช้ในทางการตรวจวินิจฉัย เราจึงคิดว่าเพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง แล้วใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนี่ทางหลักสูตรแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยรังสิตลองนำเครื่องมือที่มีการพัฒนาสำหรับการเรียนการสอนและเอามาช่วยในการวินิจฉัยผู้ป่วย เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ว่าที่เราเรียนมากับเทคโนโลยีที่นำมาใช้เนี่ยมันมีความสอดคล้องกันแค่ไหน ด้านหนึ่งเป็นการฝึกเรียนรู้ ขณะเดียวกันก็เป็นการก้าวทันของความเปลี่ยนแปลง เพื่อเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการดูแลผู้ป่วย เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ หลักการของแพทย์แผนจีน ด้านหนึ่งคือการถ่ายภาพใบหน้าเพื่อจะประเมิน แล้วก็จะมีการถ่ายภาพลิ้น เพื่อจะบอกถึงความสมดุลของอวัยวะภายใน ภาวะที่มีของเสียตกค้างอยู่หรือเปล่า หรือว่าภาวะของอวัยวะใดที่มีปัญหาบ้าง สามารถโชว์ออกมาทางการดูที่ลิ้นได้ นอกจากนั้นก็ยังใช้การตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องที่จะบอกภาวะของโรคเช่น เป็นคนขี้หนาวไหมเป็นคนที่เหนื่อยง่ายไหมท้องผูกไหมหรือท้องเสียไหมต่างๆ เหล่านี้เป็นการถามเพื่อจะเก็บข้อมูลสุดท้ายก็จะมีอุปกรณ์ที่จับชีพจรทั้งสองมือนะในทางแพทย์จีนเนี่ยเรามีการจับชีพจรข้างละ3ตำแหน่ง แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ตื้นกลางและก็ลึกในข้อมูลทั้งหมดของเครื่องอันนี้ก็จะประมวลกันว่าภาวะร่างกายของคนที่ตรวจเนี่ยมีพื้นฐานร่างกายไปทางด้านใดบ้าง เมื่อรู้ว่าพื้นฐานร่างกายของแต่ละคนเป็นยังไง มันก็จะบอกว่าคนนี้มีแนวโน้มจะเสียสมดุลด้านใดบ้าง แล้วก็บางครั้งคนเหล่านี้อาจจะมีอาการหรือเป็นโรคและบางอย่าง หรือบางคนก็ยังตรวจไม่เจอว่าเป็นโรคอะไร แต่ว่าในทางแพทย์จีนนี่ถือว่ามีความเสียสมดุล ด้านหนึ่งก็สามารถเอามาใช้ในทาง OPD ในการตรวจผู้ป่วยที่ต้องการดูแลสุขภาพ หรือคนที่มีโรคอยู่แล้วรักษาในทางแผนปัจจุบันที่เน้นไปที่โรคแต่เราเน้นการสร้างสมดุล เพราะว่าในทางแพทย์จีนนี่ถือว่าถ้าหากว่ามีความเสียดุลในร่างกายเนี่ยมีโอกาสจะเกิดโรคได้ง่าย คนที่เป็นโรคอยู่แล้ว ถ้าได้ปรับสมดุลพื้นฐานร่างกาย ก็จะทำให้เขาเนี่ยใช้ยาเคมีน้อยลง แล้วก็หันมาใช้กลไกธรรมชาติในการดูแลร่างกาย การที่ร่างกายเสียสมดุลก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ ที่เราพบ ครับในการตรวจสุขภาพร่างกายนี่ครับในทางแพทย์จีนเราสามารถตรวจได้ในทุกกลุ่มอายุเลยครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคแล้วก็ได้หรือคนที่ยังดูเหมือนสุขภาพดีพื้นฐานของร่างกายไม่เหมือนกันมันสามารถใช้ในการดูแลป้องกันเพราะในทางแพทย์แผนจีนนั้นเราให้ความสำคัญในเชิงของการป้องกันไม่เกิดโรคมากกว่ารักษาโรคเพราะเวลาวินิจฉัยออกมานี้ไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไรนะครับแต่เป็นบอกความเสียสมดุลซึ่งความสมดุลในนี้อาจจะแสดงว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ได้ก็สามารถดูแลตัวเองได้หรือเป็นโรคแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับสมดุลเพื่อทำให้เราใช้ยาจากภายนอกน้อยลงได้ครับ ครับผมคิดว่าการใช้ AI เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนาะสามารถจะเรียนรู้ได้เร็วมันเป็นนกลไกธรรมดาในการใช้มีวิธีการที่จะทำแต่ว่าปัญหาใหญ่คือว่าเราจะใช้เครื่องมือนี้มาประสานกับการเรียนรู้ของนักศึกษาได้ยังไงคือในขั้นตอนวิธีการตรวจมันไม่ยากเพราะมันเป็นเครื่องมือธรรมดาแต่การวินิจฉัยหรือว่าการแปลผลรวมทั้งการดูสภาพความเป็นจริงของผู้ป่วยเนี่ยไอ้นี่คือสิ่งที่อาจารย์เราจะต้องมาดูร่วมกับนักศึกษา AI เป็นส่วนที่มาช่วยในการเรียนการสอนและก็ช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้เร็วแต่ AI ไม่สามารถจะมาแทนหมอได้ทั้งหมดในทางแพทย์จีนเนี่ยมันจะมีรายละเอียดบางอย่างซึ่ง AI แทนไม่ได้หมดแต่ AI น่าจะมีส่วนช่วยในการเรียนรู้ของเด็กตั้งแต่ต้นๆทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็รู้สึกว่ามันใกล้กับความเป็นจริงแล้วก็ทันสมัยแพทย์จีนไม่ได้เป็นสิ่งที่ล้าหลังเหมือนที่เราเคยเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่โบราณแต่ปัจจุบันนี้เชื่อว่า AI จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความทันสมัยเกิดขึ้น หลังจากที่เราวางแผนแล้วก็มีความเข้าใจมันมากขึ้นเนี่ยเราใช้เวลาเตรียมการทักนิดหนึ่งและคิดว่าประมาณตั้งแต่เดือนธันวาปี 2568 นี้น่าจะเริ่มมีการใช้การบริการได้คนที่รักสุขภาพและผู้ที่สนใจที่จะดูว่าร่างกายเรานี่มีจุดอ่อนตรงไหนอยากจะดูแลป้องกันถ้ากลไกของร่างกายเนี่ยสามารถทำงานได้ดีและดูแลตัวเองได้อย่างดีเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะเกิดมิติของการดูแลเพื่อไม่เกิดโรคหรือเมื่อเป็นโรคแล้วเราใช้ยาน้อยลงนี่เป็นหลักการที่สำคัญในเชิงธรรมชาติของการรักษาแบบแพทย์แผนจีนครับ